สองคนนี้เห็นเฟิร์นไม่ได้เลยอะ ถอยก่อนพลอย ไงครับ นิ่งนิ่ง นิ่งลูก
ไปแล้ว มามา
หืม หืม
เอา
พลอยอย่าพึ่ง
ลอย มีใครทำไหมดอกล้านนะ
วันนี้เดี่ยวอยู่คนเดียวนะคะ ดูช้างสองเชือก สวัสดีค่ะ พี่สุวรรณีมาแล้วค่ะ วันนี้เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นจะไม่ป้อนกล้วยน้องแล้วนะคะ เฟิร์น เอ้า หมุนเนาะทำไมหมุนน่ะ
โอ้ย
เอ้าทำไมหมุนน่ะ
เอาไปมา
มายังคะ มา มาแล้ว
เดี๋ยวลงนี่
ทำไมหมุน
นั่งลง
พลอยอะไรจะเปิดน้ำกินเองเหรอ
เดี๋ยวลง
เปิดไหมล่ะ
นั่งลงนี่ลอยมาลอยมา
เปิด อื้ออื้อ
ลอยมา
เอ้ยพลอยมันจะหัก
มาแม่นะนั่งลง
พลอยไปทางนู้นลูก สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวลง
โอ้ย
เห็นเห็น
นี่
เห็นพี่เฟิร์นแล้วก็แบบ
มาพลอยมา เมียนมา
หาของกิน
ลอย ลอย เมียนมา
สีดอเฟิร์นกลัวพลอยเหรอ
นั่งลงนี่
เฟิร์นบอกเฟิร์นไม่ป้อนแล้วนะคะ เฟิร์นบอกว่าให้พี่อ้อมสู้พลอยดูบ้าง
ลอยมา
มันเปื้อน
มา
รู้ไหม
อาบน้ำก่อนไป
ตัว
เดี๋ยวลงดิ
ปีน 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 ป้อน ป้อน
นั่งลงดิ
ป้อน
นั่งลง นั่งลงดิ
ทันไหม
นั่งลงดินั่งลง นั่งลง เดี๋ยวลง
ป้าจิ๋มไม่ให้พลอยปีนเลยอะ
เดี๋ยวลง นั่งลง
พลอยมานี่ก่อนพลอยลูกมา
นั่งลง
ได้กลิ่นกล้วยนะเนี่ย
นั่งลงดิลอยมา เดี๋ยวลงมา นั่งลงดิ
โห นั่งลงแล้วก็ตดเนาะป้าจิ๋ม
ลอยมา
สีดอกลัวกันเองแล้ว
นั่งลงดิ เดี๋ยวลง
พี่นุพรบอกสีสีสีดอกลัวกันเองแล้ว
นั่งลง
จอมปีนคอก น้องพลอยจอมปีน อะไรนี่วันนี้เป็นอะไรกัน
นั่งลงดิ
ไม่มีกล้วยไงไปไปเอากล้วยมา
ไปเอากล้วยมา ก็คือเฟิร์นแบบว่าอะไรวะ
มาพอละ มาเลยนะ
ไปก่อนไปก่อน
ไอ้น้อย
ดูดูเอาแล้วบัดนี้เอา ยางตามด้วยบัดนี้
ลงดิจิมเดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
เอา มันจะเปียกพี่อ้อมเปียก
เดี๋ยวลงดิ
พี่อ้อมเปียก
เดี๋ยวลงดิ
เอาเร็วอาบน้ำด้วย
นั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งก่อนงั้นไม่ให้
พอแล้วลง
นั่ง
เดี๋ยวลง
โอ้ยแมสเปื้อนเลยนั่งก่อน นั่งดีๆนั่งนั่ง
นั่งดีๆนั่งลงดี
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เดี๋ยวลง
นั่งหรือยัง นั่งหรือยังนั่งก่อนนั่งก่อนเออ
เดี๋ยวลงดิ เดี๋ยวลง
เออเขาให้นั่งเถอะเบิ่งเด้อมันนอนเบิ่งเด้อ
เอา
เออป้าจิ๋มพอด้วย
เอา
หยุดก่อนนั่งลงก่อน
สบายปานนี้อย่างนี้
เดี๋ยวเขาถอดถุงเท้ารองเท้าเถอะจริงๆ
แหมถอยนิ่ง โอ้ยปล่อย กล่องมันสิขวมไหม
นี่นี่มามาอันนั้นรองเท้าถุงเท้าพี่อ้อมไม่เอามานี่ พลอยถุงเท้ามานี่มานี่มานี่
ป้าจิ๋มพอด้วย
มัน โอ้ ดึงแรงแท้
เพิ่งรู้อ่ะ อยากให้รู้เองอย่างนี้
<laughs>
มาเจมส์
โอ๊ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มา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 
ช่วยด้วย
เป็นไงล่ะ มันจะได้รู้ว่าฤทธิ์ของป้าหลานคู่นี้มันรุนแรงมากแค่ไหน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนมา
พาหลานเลยนะจิมมา
ไปหมดแล้วโบเบ
มาจิมมาเห็นมา เห็นมาจิมมา
โบเบ
ไปอีกแล้ว
มา
แล้วหมดแล้ว
มาจิมมา
มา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 
โอ้ยมา
มาตอนนี้
โอ้ย
ไปได้กลิ่นกล้วยเขาด้วยนั่นน่ะ
วุ่นวายมาก
มันกล้วยเขาพลอย
แน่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 ดูดูวิ่งมาหาพี่ออมดู เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว
ไปมานี่มานี่มานี่
เอาแล้ววันนี้เอา
มานี่อย่าขี้โกง พลอยมานี่
ถอยถอย
พลอยมานี่ เฮ้ยสั่งได้ด้วยเว้ย
มีของกินไง
เห็นกล้วยไง
มีของกินไปตามหมดแหละ นั่งลงดิ
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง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 
นั่งลง
นั่งนั่ง
นั่งลงเรียบร้อย
นั่งลง
นั่งลง
นั่ง แบบลง
นั่งก่อน
เดี๋ยวลงเลย นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงเลย
คอย
นั่งลง
นั่ง
เหมือนตัวเล็กเนาะ
โอ้ใครวางตัวมันเล็ก มาดิ
ไม่ทำตัวเหมือนแบบตัวเองตัวเล็กอ่ะ
แบบดูดิ
เอาป้าจิมา
อาบน้ำก็ไม่ได้อาบหรอก
อย่าอย่าอ้าปากเด้อจิม ไม่ใช่เฟิร์นเด้อ เอาเบาก่อน
ตัวเองเล่นดินน่ะตัวเองต้องไปอาบน้ำก่อนบอกละ
เบาก่อน ไปอาบน้ำนู่นเอาเอาไปทางนู้นนู่นนู่นโยนไปทางนู้นแล้ว พลอย
มากินมาเลยนะ
ตายไปเนี่ยเอาเบียดเพิ่มไปแล้วเอาเอา เอาอ้อมแล้ว
โอ๊ย
พาวิ่งอ้อมโรงพยาบาลรอบหนึ่ง ใครจะเหนื่อยก่อนกัน
ออกกำลังกายไปเลย
ใครใครวิ่งตะวิ่งหนีไม่ทันเลยจริงๆนะถ้า ถ้าเอาดีๆอ่ะ แน่จิ๋ม จิ๋ม
ยิ้มอย่าขี้โกงวันนี้มายิ้ม
จิ๋มอย่าขี้โกงมานี่
เงี้ยเงี้ยนะ เงี้ยนะ
โอ้ยทำจับอัน
ปูใส่กระด้ง
ยิ่งกว่าปูอีกแหละ ฟังมากเลย พี่สุวรรณีบอกว่าฟังมากเลย
โอ๊ย
ฟังมากมากของมากที่สุดเลยตอนนี้
มานี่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 พลอย
มาทางพี่
พลอยมานี่มา เรียกปานหมาเอารถ
พ่อพ่อนิ่ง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 
โอ้โห
นิ่งนิ่งนิ่ง
กลัว
ล่าสุดต้องเป็นหวีแล้ว มันหมดแล้ว
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย
เอาก็อย่าถอยว่าพี่เดียวบอกว่าไง อย่าถอยนะอย่าถอยนะ
เอา ยืนป้อนตัวนี้ได้ไม่ต้องถอย
เออ
โอ้ย
จะถอยมันก็เดินตาม
ยิ้มถอย
เอาทีละลูกอ่ะ
ถอยถอย
เดี๋ยว
มันมีหรอก
กลัว
ถอยไป
อาบน้ำ
เขาจะอาบน้ำเหรอช่างอาบน้ำห้ามแผล
ถอยมา
โอ้ก็ถึงวันธันวานะคะก็เดี๋ยวฟางก็ จะพามาอาบน้ำ
นี่มาชิม
เห็นตัวพูดแล้ว ทางโน้นอยู่
มา
ตัวผู้ตัวผู้
อะไรไปแอบดูผู้ชายเฉยเลยว่ะ
มาชิมมา
พลอยนี่ไม่แล้วใช่
อืม
ฮะ
มา
พลอย
ไปหาพี่ธันวาดีกว่า
อะไร อะไรวะ โดนโดนเมินอ่ะอีหยังวะ
พออย่าถอยนะอย่าถอยนะนิ่งนะนิ่ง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 
เออยืนอยู่เลย ยืนอยู่เลย
นิ่งหว่านิ่งหว่า
เดี๋ยวอ่ะ ใจเย็น อุ้ยเฟิร์น
แกะทีละนิดแล้วก็โยนโยน
เอา
โอ้ย
ก่อนโยนไปโยนไป
อ่ะโยน ไม่ไป
มันจะถอยไง
อืม อู้
ยืนยืนบังเขา
ใช่ยืนบังอ่ะป้าจิ๋มชอบยืนบัง ว่ะ
โอ้ย
ไม่เหนื่อยอ่ะเหมือนออกกำลังกายเลยอ่ะ
เพิ่งรู้อ่ะ
โอ้ยหมดแรง พอ
เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะตกบันไดแล้วนะพลอย
อุ้ยอู้ อู้ลูกแฝด สี่ร้อย อู้ ถอยถอยก่อน
อืมไม่ไป
ถอยนู่นไป
ผมไม่ไปผมไม่ไป พี่อ้อมจะเอาไงกับผม
อ่ะ หาไม่ทันป้าแล้ว
ประเด็นตากล้องนี่ก็จะถอยเรื่อยเลย
<laughs>
ถอยไปอีกอ่าสี่โมงนะคะรู้กันนะคะหวยออกอะไรคะทุกท่าน
อะไรไป ไป
ใช่น้องพลอยที่คอหัวรถหัวหน้าชัยไหมคะเจ็ดสอง
ออกไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่า
แอะแอะแอะถอยก่อน มันไม่ทันนะ
มาจิ้มมา
ถอยนู่น เอ๊ะ ไปนู่น <laughs> พอหยิบไม่ทันป้า
เรื่องของกินไม่ยอมกันไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจิ๋ม หมดโบเบ้ เออเหนื่อย
นอนเหนื่อย
ไหนแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว ว้าวเบ
หมด
จุ๊บจุ๊บทำปากจุ๊บจุ๊บสิ หาจุ๊บจุ๊บสิพลอย
กินอยู่ด้วยซึกมันไม่ค่อยได้หรอกกินหัวมันนี่มันต้องดูกินนี่นี่
ให้ดูดปากจุ๊บจุ๊บ
มาเห็นนะ
เอ๊ะไปแอบดูผู้ชายทำไมเนี่
หวยออก
ย
เลขที่ออกก็คือ
คือ
กินมาเจมเนี่ย
เลขท้ายสองตัวออกเก้าศูนย์
เฮ้ย
แต่แต่แต่
มา
เลขบนออก เลขสามตัวออกเก้าสามห้า
เฮ้เฮ้
อืม
เลขบนสองตัวออกสามห้า
เฮ้
ว่าถือจักหน่อยถือกินอย่างเดียว
เฮ้
ป้าจิมเอ้ยเห็นผู้บ่าวบ่ได้เนาะเขาอะ
เห็นผู้บ่าวซ้ำน้อยด้วยนะประเด็นน่ะแหม แอบชอบบ่าวรุ่นน้องใช่ไหมล่ะเราอ่ะฮะ
แม่
เหมือนกันเลย
ว่าไปว่าเป็น
<laughs> เหมือนกันเลย ไอ้มักบ่าวรุ่นน้องใช่ไหมเราอ่ะฮะ เนาะอะไรนะ
ไหนพลอยไหนกวางนี้ไหนให้พี่เดี่ยวบอกยังไงพี่เดี่ยว
กวักกวักกวักเป็นไหม กวักเป็นไหม
ยัง
ทำไง
กวักเป็นไหม
ยังไม่เป็น
ทำไม่เป็น
สาดน้ำใส่พี่เฟิร์นหน่อยเร็ว
มือสูงเลยมือสูง บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
พี่หนุ่ม
เออบ๊ายบายเลย
พรบอกว่านิสัยพี่อ้อมหรือ
อ่าถ้า
บายเลยเออบ๊ายบายเลย
เปล่า
บ๊ายบายเลยเออ
ทำ อย่างนี้ ทำอย่างนี้พลอยถอย โอ้ย
มือสูงเลย
ไป
เออ
ลองทำดิลองทำดิ
ทำทำทำงี้ ทำเร็วทำเร็ว
ทำก่อนทำก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่ทำก็ไม่ทำเอ้า
มีของกินไงหรอก
แต่พลอยสูงขึ้นอยู่นะ
สูงสูงมาก
แต่ว่าพลอยไม่สูงเด้
ขายาวอ่ะพลอยมันขายาวมาก
อ หนุ่มขายาวเด้เขา
พลอยพลอย
พลอยสูงกว่าทองสุขพันล้านแล้วใช่ไหมพี่เดียว
บอก สูงกับทองสุกหลาย
ทั้งที่เป็นรุ่นคราวเดียวกัน
ไม่ไม่พลอยทำกล้วยตกตรงร่องน้ำไงก็เลยมามาจะมาเอาใช่แล้วเนี่ย
จริงเหรอ เจอยัง
นี่ไงมันอยู่ในร่องน้ำเนี่ย
โอ้
สองหน่วยเขานี่
อ๋อ มันตกอยู่ในร่องน้ำสามอัน
ใช่
เคาะอีกเอาเคาะรถพี่ชายอีก
เอาขั้นใดอีกนี่เอา
ทำอะไร
เอาพลอยมา
พลอยนะมันน้ำอะไรน่ะ
น้ำล้างรถ
พลอยมานี่พลอย
เอ๊ะมันเห็นนี่ไง
เอาอยากลง
แน่แน่เอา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 
อยาก
ไม่ได้นะนี่ไม่ได้นะนี่แบบนี้น่ะจะลงอ่างไม่ได้นะนี่
อยากลง
โอ้
อยากลง
อ่างมันน้อยไปมันเล็กไปไม่ได้
เดินเล่นปะ
ไป bye bye
เอา bye bye ก่อน
bye bye สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับสวย
สวย
เออ
อืมเก่งมากลูก
เอาป้าจิ้มล่ะ
พ่อจิมทำไม่เป็น อ่ะไหนอ่ะไหน
แน่แน่แน่
อ่ะไหนอ่ะแกะ
แม่พ่อยาเด้อพี่สวยเด้อ
กินน้ำบอกตัวเองยังไม่ได้กินน้ำบอกลูก จะกินน้ำเหรอ
ค่ะคุณป้าเออได้อยู่เด้อ
ไป bye bye ลูก ช่างมันกล้วยนั่นน่ะ
เอาบายบาย
bye bye
มาพ่อมา
bye bye
มา
bye bye
มาจิ้มมาแล้ว มาจิ้มมา
ไม่ต้องไปแอบดูหรอกผู้ชายน่ะ เออไป มักบ่าวรุ่นน้องเหรอเราฮะ เฮ้ยถอนกันมาดี
ไปแล้ว
bye bye
โอเคนะคะวันนี้ก็
ขอลาแม่แม่ เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนเละหมดเลยอะเหนื่อยมากเลยอะ
นี่แหละอันนี้ถือว่านิดเดียวนะเนี่ย
นึกว่าออกกำลังกาย โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ